สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ
เพื่อบอส
แหมมื้อนี้เฮา
มันว่าได้บ่ได้ก็ต้องได้เพื่อบอส
แม่นครับ นี่เฮามาลุ้นกันครับว่า พี เอ ตี จะลงเวทีได้บ่ครับ ตอนนี้ อ่า ตรงนี้เนี่ยนี่ครับคือ พี เอ ดี จะเอาเวทีมาลงตรงนี้ นะครับ ซึ่งขยับจาก อ่าของสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่หม่องพุ่นครับ มัน ก็บ่สามารถลงได้ เพราะว่า ขี้ตมตอนนี้เต็มเลยครับทางพุ่น แต่ว่าตอนนี้ ขี้ทางนี้มันมันนั่นแข็งครับ ทางนี้อ่าน้ำบ่ขังแล้วก็ พื้นที่แข็งอยู่
ให้ให้ ตั้งได้หรือบ่ให้ตั้งได้บ่ตอบมา
ได้ครับ
ได้บ่ได้กับเพื่อไผ
เรือบอลครับ
เนี่ย
โอ้
อะไรนะอะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ อ๋อ
อ่า
ไอ้คุยว่า มันตั้งได้แท้ว่าไอ้บอกว่าได้บ่ได้ก็ต้องได้
เพื่อใคร
เพื่อบอส
นี่ครับ <laughs> ตั้งได้แท้แน่นอนครับอยู่นี่
นะครับไม่ธรรมดา
แต่ว่าแค่พื้นที่สิขยับออกมา นอกๆแหน่จักหน่อย บ่ได้เข้าไปในคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
ขยับเข้ามาน้องๆแบบนี้
ขยับออกมานอกๆบ่แม่นเขา <laughs> ขอโทษเดี๋ยวบ่ <laughs> นี่ตอนนี้ก็รถกำลังทยอยกันมาครับ วันนี้แสดงแน่นอนครับ อ่าสองทุ่ม สองทุ่มถึงตีสาม นี่ครับ เดี๋ยวพ่อๆครับนี่มาเบิ่งพื้นที่ สิได้มาเบิ่งพื้นที่อั่น ลงเวทีกันครับ
คู่รักเนาะ คู่รักแห่งปีครับผม คู่รักแห่งปีนะครับรักมากเลย ป๋ารักหนูนะ
<laughs>
ป๋ารักหนูนะ
ป๋ารักหนูนะอยู่หุ่น
ที่ไหน
อยู่หุ่นทั้งระเบิดกับข้างซ้ายอ่ะ
โอ้
ข้างซ้ายหันหลังใส่ท้องเลยข้างซ้ายอ่ะ
นี่ตอนนี้อั่นกำลังทยอยอ่าเอารถ บัส ออกนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิตั้งเวทีตรงนี้ นี่นี่นี่ของ เพื่อน ลานปูน อาจจะได้หัน เวทีเอ่อตั้งเฉียงเข้าไป ในป่ายูคาคือ ลำเพลินโชว์ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แต่ว่าแค่สิขยับ ออกมาหม้องนี้ครับ <coughs>
เพื่อนลอยล้านนะอุปกรณ์ตั้งเวทีครับผม
นี่ครับ
แต่บ่มีผ่าเป๊ะ
เบื้องตลับเรียนกันยังยังยัง
เราเป๊ะ
เราเป๊ะ
<laughs>
สุดยอด
ได้อยู่
นี่
เดี๋ยวกำลังถอยครับกำลังถอย
เดือนหน้า
เอาตรงๆเลย ได้บ่ เอาได้
ตอนนี้พี่เอ็ดดี้วัดระยะแล้วครับ
ให้ให้ให้เข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแมันบ่ครับ
การติดตั้ง <laughs>
ให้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 คน standby แมคโครเลยมั้ง
บอกครับบอกบ่ต้องเพราะว่ารถน้องที่เหลือบ่ มีผู้ใดได้ลงเลยเด้เฮ้ย เจ้าลงของแล้วแล้วอีแลนอ้อมไปไหนวะ
นี่ละ
ออกทางพุ่นน่ะ
เดี๋ยว
พวกผม
เดี๋ยวรอรถบัสกัน
ฟังมาบอกว่าพวกผมไปไหน
เดี๋ยวรอรถบัสกันย้ายเบียดย้ายเบียดไปนี่มาหน้าหน้า
พี่ เห็นเห็นลำเพลินโชว์เพิ่นตั้งเลยเสียบไม้เลยบ่
ครับ เป็นหม่องที่มันจมจริง
<laughs>
อย่าบอกไว้นะ
เสียบบอกไว้เด้ครับ <laughs> สองรอบแล้ว <laughs>
เอาเพียงง่าย
ลำลำเพลินโชว์มากก็ได้ย้ายสองสองรอบแล้วครับย้ายหม่องสองรอบ <laughs> ครับ นี่พีเดีเดี๋ยวเรา วัดระยะเอ่อช่วงเวทีแล้วก็ สิได้ทำการติดตั้งครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็แข็งครับ มันเป็นเอ่อคล้ายๆ
แค่เป็น
ดินทราย
เลยครับคืออันนี้เป็นงานงานโซล่าเอดีพี่น้อง
แม่น
แต่ผมบ่ห่วงแล้วผมว่าเราเป๊ะดีครับพี่น้อง
แม่นแม่น
ไอ้ที่เราวัดนี่ผมไม่ธรรมดาครับอุปกรณ์เราเป๊ะ ผมมีขาดผมมีเกินสักเส้นเลยพี่น้อง
นี่ตอนนี้ เอ่อสิสิเฉียงเฉียงเวทีเอ่อ ออกไปทางนี่ครับ ออกประมาณหน้าเวทีก็สิเฉียงไปนี่ครับหน้าเวทีเฉียงไปทางนี้ คาดว่าเด้ครับผมอันนี้คือการคาดเดาของผม เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันแข็งอยู่นะครับ พื้นที่ แข็ง แต่ว่าตรงนี้เอ่อ ก็มันเป็นทรายก็จะเสี่ยงแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันน้ำขังแหน่จักหน่อย แต่ว่าลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับหน้าเวทีจะฮอดประมาณนี้ นี่พี่ที วัดระยะแล้ว หน้าเวทีถึงประมาณนี้ครับ นี่แหละ ไปฮอดพุ่นก็ติโอ้พอดีครับ อ๋อ ระยะหน้าเวทีทางนี้ เพิ่นสิหันไปพุ่น แม่นบ่ เพิ่นสิหันไปทางพุ่นบ่ เอาไหมครับพี่น้อง เราสิหันไปทางพุ่นครับ นี่ หันตรงเข้าเมืองครับ นี่ครับสามารถ นี่สามารถ จากนี่ถึงนู่นได้ วันนี้ขยับออกมา จาก ลำเพลินโชว์ พี่น้องก็สิบ่ได้ย่างไกล แล้วครับบัดนี้ ออกมาสามารถ เขา นี่ครับ ขับรถเข้ามาปุ๊บ สามารถจอดรถ ป๊าบ แล้วก็ย่างเข้างาน
มาขึ้นนะอาจารย์เกมคือลมบ่
<laughs> มี อัน บอกพี่น้องซั้นเนาะว่าสามารถจอดรถได้แล้วก็ย่างเข้ามาได้เลย
เออไม่ต้องห่วงที่จอดรถป๋าเขา standby ไว้อยู่แล้วเรามีแล้วไหมป๋ามีไหม
แม่นครับ
นี่
นี
ลูกสมมติว่าลูก่ค้า เอฟ ซี เรามาจอดตรงไหนล่ะ
เอาก็จอดนี่แกเข้าไปนู่นไง
เออเพราะรถน้อยจอดได้เนาะแม่นอ๋อแกจะทำเป็น
นี่นู่นนู่นนู่นทางนู่นจอดได้
จอดได้เป็นแสนคันพี่น้องมาหลอดมาหลอด
จอดได้หลายครับ
หน้าโรงกลั่น S
เอส พี อาร์ ซี
เอส พีอาร์ซี
เอสพีอาร์ซี
ครับพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาบตาพุธระยอง
ห้องน้ำหลายครับพี่น้อง
สี่ห้าวันที่แล้ววงน้องครับ วันนี้มาดูวง
ห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปครับห้องน้ำอยู่แถวหน้างานนี่ล่ะ ถ้าไผ สะดวก ในป่าก็ได้ครับ <laughs> ในป่าก็สามารถ ทำ
ก็คือครับที่ผ่านมาเรื่องที่เกิดนี้ครับแม่เองครับ ไม่ต่ำกว่าสามวัน
นี่พี่อดีกำลังวัดระยะ พื้นที่ <laughs>
เราต้องรถเครื่องปั่นจะที่โลกไหนบ้าง เรามาลุ้นน้ำรถเครื่องปั่นจะได้เนี่ย
เก้ามือที่ผ่านมาเนี่ยบ่มีมือใดเฮ็ดให้สบายใจจากมือเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคำหนึ่งที่สีสบายใจพี่ดีบอกจากไหนนะไม่ได้ก็ต้อง
ได้
เพื่อ
ได้บ่ได้ต้องได้เพื่อบอส
เพื่อ <laughs> สุดยอด
เมื่อกี้ตัดพ่อหรือจมว่าผมมีสบายใจจังเลยจมมีตัดพ่อ
บอกบ่ได้ตัดพ้อพูดถึงว่า เล่าให้ฟังว่าว่าทำไมเราเอ๊ะ
โอ้
จะมีสนามกว้างๆลานปูนดีๆโอ้เอาบ้างนะ
อยากได้เป็นสนามบ้านแพงอย่างนี้นะ
เอามาลุ้นรถปั่นครับ
โชว์มาหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
จมเครื่องรอบเลยเนี่ย
เอามาลุ้นรถปั่นดูครับเอามาลุ้นกันเข้าปั่นเนี่ยไปกำลังใจเพิ่ม
เนี่ย
รถที่แบบมิด
เดี๋ยวไอ้
มิดจัด
เอาไว้ใกล้ๆเอาเนาะ ขึ้นไปไกลแล้วมันเสียว
เอาเท่าที่ทำได้ไอ้พยายาม
แม่นครับ <laughs>
โชว์มาหมดก่อน
มันเป็นดินนะนี่แม่มันก็เลยนี่ดินใต้ทะเล
ยุบไปซึ่งเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นครับ
คือว่า
รอลุ้นรถเครื่องปั่น ว่าสิลงได้บ่ <laughs> ปึ๊บ โอ้ แข็งอยู่เด้น่ะ แข็งอยู่ แข็งอยู่
อ่ามาลุ้นกันพี่น้องเอาแข็งอยู่
เอ้ย แข็งอยู่ โอ้ย อย่า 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 อย่าหนักกว่านี้บัดนี้
นี่พี่น้องเอา
อย่าไปพูดด้วยล่ะ
ได้ได้พี่น้องมาลุ้นกัน
โอ้แข็งอยู่ครับพี่น้อง ดินตรงนี้
การ ยังแข็งครับ
อันหาหาอันดินครับดินโอ้ดิน
ดินบอก ยายา
อ่า นี่นี่พี่น้อง เฮ้ย รถฟรีซื่อๆครับ
อ๋อพอพี่ได้ซื้อมาหลายเติมแค่
ถ้า อ๋อบ่โอ้
รอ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 
คนละคนละฟรีครับ <laughs>
เอาพี่น้องมาลุ้นกัน
เอาพี่น้องเดี๋ยวพบพอกันคลิปใหม่ครับ มาได้ใหญ่มากครับมือแรงครับ มาบ่ได้กับคุณติดครับ
นี่
บัตรหนึ่งร้อย
ลงได้แน่นอนครับ
พี่โอเคครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
โอเคครับ
ขออำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ครับ เดี๋ยวสิคลิปต่อไปสิมาถ่ายให้อัปเดตสถานการณ์ตอนที่เอาเวทีลงนะครับ ว่าสิติดตั้งได้จักเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพี่เอ็ดดี้ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้เอาโอเค ปากยิ้มออกนิดนึงละ
<laughs> ได้นะ นี่ อ๋อ นี่ครับได้แล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ